ดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับ Chevrolet Colorado นะคะ เป็นรถปี 2012 ค่ะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน ราคาตัดสดนะคะ 139,000 บาทค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบาย เลขไมล์ 159,000 กิโลเมตร เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ตัวแคปเปิดได้ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ รถมือ 2 เครื่องดี ขับทางไกลสบาย แอร์เย็น เกียร์ดี ภาษีปี 67 ราคา 159,000 บาท Chevrolet Colorado ปี 2012 ท่านใดที่สนใจรถกระบะคันนี้ ท่านสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายรถกระบะคันนี้โดยตรงค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งหมดทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ ติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพราะทางเราเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ